จะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆจากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้จากการใช้ใจ่ายของคุณไม่ว่าจะช้อปปิง้งจองโรงแรมร้านอาหารตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าน้ําค่าไฟหรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไปจะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันทีกับ Startup p l a t ตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลนด้วยแอป h o p g e n i x แอปแรกและแอปเดียวในประเทศไทย ธุรกิจแนวใหม่เพิ่งเปิดตัวมาเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้ใจ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียวสมัครง่ายเพียงกรอกข้อมูลยืนยัน o t p และดาวน์โหลดแอปเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างรายได้ง่ายๆกับมิติใหม่ของการสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดด้วยชอปเจนิกสสนใจรีบสมัครมาเป็นต้นสายธุรกิจกับเราได้เลยสมัครฟรี